ก็ยังมีคนพากันถอนมันสำปะหลังในช่วงนี้นะครับ ก็เห็นคอมเมนต์นะครับพี่น้องเพิ่นได้คอมเมนต์มา ในคลิปเมื่อวานนะครับที่ผมลงไปนะครับ บางคนก็บอกว่า เกิดจาก ร้านรับซื้อ พ่อค้าคนกลางเพิ่นลงราคาเองนะครับ บางคนก็บอกว่ามันเน่าจังถอน นะครับคือจังคลิปที่แล้วนะครับผมได้บอกไปว่าอยากจะถอนมันสำปะหลังแนวใด บ่ให้โดนกดราคาถอนมันสำปะหลังแนวใดหนีเน่าได้นะครับ พี่น้องย้อนกลับไปฟังเบิ่งได้นะครับแต่ว่าคลิปนี้ เดี๋ยวสิเว้าให้เข้าใจขึ้นกว่าเก่านะครับ หลายคนนะครับยังสงสัยอยู่ว่าช่วงนี้ราคามันลงอีหลีบ่ ที่จริงบ่ได้ลงครับ ถ้าเกิดว่าเป็นราคาของพ่อค้าคนกลางหรือว่าร้านรับซื้อ เขาเจ้าสิซื้อเริ่มต้นเพียงแค่ 10% บางร้านเขาเจ้าก็รับซื้อโดยการวัดเปอร์เซ็นต์แป้งบางร้านเพิ่นก็บ่ได้วัดเอาแบบราคาตีเหมารวมให้เฮาเลยแบบนี้ ขาดทุนแท้แน่นอนครับ เพราะว่าเขาเจ้าเหมารวมให้เฮาแล้ว ถ้าอยากจะให้ดี ฟังดีๆเด้อ ให้พี่น้องนะครับป้องกันการเกิดรากเน่าโคนเน่าหรือว่าหัวมันสำปะหลังเน่าโดยการใส่ ไตรโคเดอร์มาแบบผงหรือว่าแบบน้ำละลายน้ำฉีดพ่นใส่เหงามันสำปะหลังครับ หรือ ถ้าอยากป้องกันนะครับอยากป้องกันก็ใส่ไตรโคเดอร์มานะครับใส่น้ำส้มควันไม้ใส่ เกลือว่าน นะครับคลิปที่แล้วผมได้บอกไปแล้วนะครับนี่ก็คือวิธีป้องกันและก็รักษา นะครับป้องกันและก็รักษา เพื่อป้องกันการโดนกดราคาโดยการถอนมันสำปะหลังในช่วงมันเน่าหรือว่าในช่วงฝนตกที่แดดบ่ออกแบบนี้โอกาสที่จะได้เปอร์เซ็นต์แป้งนี่น้อยครับ ต่อให้มันสำปะหลังพันธุ์ดีที่ให้เปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าเขาบ่ได้อายุนะครับบ่มีทางที่จะได้เปอร์เซ็นต์เวลาเอาไปขายพี่น้องก็จะถือ กดราคานะครับก็จะได้เปอร์เซ็นต์แป้งที่ต่ำ นะครับ อันนี้ตอบคอมเมนต์พี่น้องนะครับที่เพิ่นได้เข้ามาคอมเมนต์ก็ถือว่าเอาเป็นคอมเมนต์ที่ดีขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับมันสำปะหลังนำกันนะครับและก็ ในช่วงที่ พี่น้องต้องการราคาที่สูง แนะนำว่าให้เกิน8เดือนขึ้นไปอายุมัน8เดือนขึ้นไปเฮาปลูกในช่วงไหนเฮานับเดือนเลยครับ เอาช่วงที่มันเกิดบ่แม่นเอาช่วงที่เฮาปลูก เกิดขึ้นมามีใบนะครับนับเลย ได้จักเดือนแล้ว นะครับ8เดือนค่อยถอนครับแบบนี้เปอร์เซ็นต์แป้งได้อยู่แน่ได้แท้แน่นอนครับได้อยู่แน่เพิ่นว่า นะครับ พันธุ์พื้นฐานพันธุ์ที่พี่น้องเกษตรกรทั่วไปใช้ ก็สิเป็นเกษตรศาสตร์50เกษตรศาสตร์72นะครับ ระยอง11นะครับแต่พอหลายคนบอกว่าระยอง11นี่ บ่ทน เขาเอิ้นว่าบ่ทนพวกใบด่าง พวกเพลี้ยพวกนี้ นะครับแต่ว่าหากเปอร์เซ็นต์แป้งดีเด้ตัวนั้นนะครับหลายเลย นะครับแล้วก็มีการพัฒนาสายพันธุ์อื่นๆขึ้นมาอีกนะครับอย่างเช่นมี เกษตรศาสตร์80นะครับมี CSC 65บ่มีพันธุ์อื่นๆแน่ที่ผมอาจจะบ่ได้กล่าวถึงนะครับซึ่งให้เปอร์เซ็นต์แป้งที่ดีนะครับแต่ถ้าเฮามองไปอีกแบบนึงหลายคนก็อยากได้ ผลผลิตที่ดีแม่นบ่ อยากได้ผลผลิตที่ดีเอาพันธุ์ที่ว่าเขาให้ผลผลิตสูงแต่ว่าพันธุ์ใดที่ให้ผลผลิตสูงนี่ย่อมมีเปอร์เซ็นต์แป้งต่ำ ผมเคยปลูกคลิปที่แล้วผมก็เว้าแล้วผมเคยปลูกพันธุ์ ก้านแดงหรือว่าระยอง72บางคนเอิ้น81นะครับ81มันเป็นชื่อเรียกตัวท้ายเลขตัวท้ายนะครับแต่ว่าชื่อเรียกอีหลีเขาเอิ้น72ระยอง72นะครับพันธุ์นี้สามารถปลูกทั่วไปได้นะครับปลูกพื้นที่ในภาคอีสานนะครับเหมาะกับดินทุกๆสภาพดิน นะครับแต่ดินเหนียวนี่ได้คือกันแต่ว่า โอกาสที่หัวจะใหญ่นี่ บ่ดีเพราะว่าหัวเขาบ่แหลมเด้แม่นบ่บ่แหลมมันสิตุ่นๆปลายมันตุ่นๆพี่น้อง นะครับ ตัวนี้หัวใหญ่แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งบ่ดีผมเคยได้สูงสุดแต่ว่าได้อายุเด้ ผมเคยปลูกได้ ประมาณ 19% 19-20% พี่น้องผมยาเลยแต่ว่าหัวใหญ่ดี นะครับอันนี้แปลงมันสำปะหลังของเขาเจ้าได้บ่แม่นของผมของผมบ่อยากไปถ่ายดอก <laughs> ไม่อยากคือบ่ถ่าย เดี๋ยวสิดอกสิถามว่าหัวมันสำปะหลังยามใดสิเอาให้เบิ่งเดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวขยับรถก่อนพี่น้อง เขาเจ้าขี่รถมา จอดตันทางเพิ่น เดี๋ยวเด้อ เมื่อกี้จอดรถตันทางเพิ่นนะครับที่นี่ มันก็มีอีกวิธีหนึ่งเขาบอกว่าอยากเพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้งก็เอา เขาเอิ้นว่า บ่ต้องเฮ็ดอิหยังหลายบ่ต้องมีสูตรอิหยังหลายนะครับเฮ็ดแบบนี้ครับนี่ ก็จังแปลงนี่เพิ่นได้แป้งตลอดเลยได้28 29ปุ๋ย อันนี้บ่ได้ว่าเพิ่นเนาะปุ๋ยก็บ่เห็นมาใส่ อันนี้บ่รู้คือกันแล้วก็มีการฉีดยาฆ่าหญ้าแต่เอาบ่อยู่ครับมันเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยบ่ได้หัวซาเลยเป็นแบบนี้แต่ได้เปอร์เซ็นต์แป้งดีหัวน้อยๆครับหัวบ่ใหญ่ หัวดกบ่ให้เว้า แต่เปอร์เซ็นต์แป้งดี บ่มีสูตรอิหยังเลยครับ ปล่อยแบบนี้ทุกปีทุกปีเลย เพราะหยังเพิ่นมีหลายแปลงพี่น้องเพิ่นบ่มีเวลามาเบิ่งแปลงเจ้าของเพิ่นไปเช่าทางอื่นนะครับอันนี้ขออนุญาตเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ บ่ได้ขออนุญาตเจ้าของเพิ่นดอก นะ แบบนี้ได้เปอร์เซ็นต์แป้งดีบ่มีหยังเลยหัวมันเน่าบ่ค่อยเห็นหัวมันเน่าแปลงใดที่บ่เคยเกิดหัวมันเน่าสิบ่มีทางเกิดเด็ดขาดนอกจากว่าเฮาไปเอาพวก มูลสัตว์อิหยังที่ว่าเขาอาจจะมีจุลินทรีย์บ่ดีแถมมานำ นะครับแล้วเอามาใส่เกิดการฝนตกเกิดอากาศแบบนี้สภาพอากาศบ่เอื้ออำนวยเฮ็ดให้พวกจุลินทรีย์บ่ดีแพร่กระจายหลายขึ้น แล้วก็มีหัวเน่าในแปลงมันสำปะหลังเฮาก็ต้องมาแก้ไขด้วยบาดเนี่ย ป้องกันนะครับรักษาถ้าเกิดว่ามันเป็นแล้วก็ต้องหาทางแก้ไขโดยการใส่ไตรโคเดอร์มาอันนี้บ่ได้โฆษณานะครับใส่ไตรโคเดอร์มาใส่น้ำส้มควันไม้ใส่เกลือเกลือนี่ ต้องเป็นเกลือที่ว่าเพิ่นไปแช่พวก เขาเอิ้นว่าอาหารสดพวกนี้พวกปลาพวก เนื้ออิหยังต่างๆนะครับ เฮาสามารถไปซื้อได้กระสอบละบ่แพงประมาณ50-60 บาทบางพื้นที่ก็80 บาทนะครับผมเคยซื้อมาใส่อย่าไปเอาเกลือที่ว่าเฮาเห็นเอากินเด้อมันแพงพี่น้องนะครับใส่ไตรโคเดอร์มาแบบน้ำหรือแบบผงละลายน้ำฉีดพ่นใส่เหง้ามันสำปะหลังนะและก็ น้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้จะอยากจะให้ดี ใส่ตั้งแต่แรกเริ่มนั่นก็คือก่อนจะปลูกมันสำปะหลังฉีดพ่นลงดินไปเลยใส่แบบเค็มๆประมาณอัตราส่วนก็คือ50ต่อ1เว้าถือบ่1ต่อ50 1ก็คือน้ำส้มควันไม้50ก็คือน้ำครับ มันเปลืองเด้แต่ว่าอันนี้คือวิธีป้องกันฉีดพ่นไปแล้ว ไถกบ ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 มื้อค่อยมาปลูกมันสำปะหลังเพราะว่าความเข้มของน้ำส้มควันไม้อาจจะทำให้รากพืชนะครับเสียหายได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกไปแล้วอยากจะฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้ฉีดประมาณอัตราส่วน1ต่อ100หรือว่า1ต่อ200อัตรานี้พอดีเลย ฉีดพ่นช่วงที่ว่าเราปลูกมันสำปะหลังไปแล้วเขาจะกระตุ้นในเรื่องของภูมิต้านทานสร้างความแข็งแรงให้กับต้นพืชและก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับต้นมันสำปะหลังของเรานะครับเดี๋ยว ผู้ใดที่สนใจอยากจะได้สินค้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปหาลิงก์จากในแอปออนไลน์ต่างๆแล้วแปะไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเอาคลิปนี้มีส่ำนี้นะครับพูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังคอมเมนต์มากดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย